มาคุยเกี่ยวกับอัลโกม่อนกันดีกว่าครับผมมันเป็นดิจิมอนที่มีแค่ชื่อเดียวแต่มี 6 ระดับเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยเรื่องดิจิมอนในคลิปนี้จะเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของสายพัฒนาของอัลโกม่อนนะครับผมอัลโกม่อนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ผมว่าค่อนข้างประหลาดดีนะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะที่มันมีชื่อเดียวครับผมแต่ว่ามันมีหลากหลายระดับหรือก็คือหลากหลายร่างนั่นเองนะครับมีตั้งแต่ร่างทารกหนึ่งไปจนถึงแบบร่างสุดยอดเลยซึ่งตัวของอัลโกม่อนเนี่ยผมประหลาดใจนิดนึงนะมันเป็นดิจิมอนรูปแบบกลายพันธุ์นะครับตอนแรกเนี่ยเห็นแบบนึกถึงพวกแบบคล้ายๆอามาเกมอนหรืออย่างแบบเดียโบโลมอนอย่างนี้ใช่ไหมที่มันเป็นดิจิมอนที่ไม่ระบุชัดเจนนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าพวกเนี้ยมันก็พอมีข้อมูลระบุอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนกลายพันธุ์ไม่ถึงขั้นเป็นแบบดิจิมอนที่ระบุประเภทไม่ได้ซึ่งตัวของอัลโกมอนนะครับตอนแรกอะผมเข้าใจว่ามันปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกตอนที่ในของภาค Reboot นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันเคยออกมาใน movie ด้วยรู้สึกว่าจะเป็นของภาคเซเวอร์นะครับภาคเซเวอร์เนี่ยมี movie แล้วก็มีอัลโกมอนปรากฏตัวขึ้นมาด้วยซึ่งอัลโกมอนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันมีถึง6ระดับซึ่งเป็นระดับที่ครอบคลุมของดิจิมอนแล้วล่ะครับดิจิมอนเนี่ยเวลาเกิดมาคือเป็นร่างทารก1ก่อนใช่ไหมแล้วก็เป็นทารก2โตไปเป็นร่างเจริญวัยโตไปเป็นร่างโตเต็มวัยร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดนะครับถ้าเหนือกว่านั้นไปอีกขั้นหนึ่งก็ร่าง Ultra อัลโกมอนไม่มีร่าง Ultra ครับผมสุดแค่ร่างสุดยอดซึ่งก็ต้องบอกว่า6ตัวชื่อเดียวเนี่ยผมถือว่าเยอะแล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่ของอัลโกมอนแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะบอกว่าเป็นลักษณะของการเติบโตนะไม่ใช่เป็นการวิวัฒนาการนะครับซึ่งที่จริงเนี่ยการเติบโตการวิวัฒนาการผมว่ามันก็ครอบคลุมในความหมายของการที่ดิจิมอนมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับคลิปนี้เนี่ยผมก็เรียกว่าเอาสายพัฒนาของอัลโกมอนหรือสายการเติบโตของอัลโกมอนละกันว่ามันจะเติบโตไปเป็นดิจิมอนตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะในภาค Reboot ออกมาครบทุกร่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าบทบาทในอนิเมะเนี่ยมันไม่ได้มีการต่อสู้กับพวกไทจิอะไรเยอะขนาดนั้นครับผมปรากฏตัวขึ้นมาแบบป่วนๆนะเราถือว่ามีบทบาทที่ค่อนข้างยาวครับผมยาวในที่นี้คือแบบปรากฏตัวตอนแรกใช่ไหมตอนกลางก็มีมาแล้วก็ไปตอนท้ายเลยนะครับก็เป็นร่างสุดยอดเข้ามาคุยกับพวกไทจิอีกนะครับถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีบทบาทค่อนข้างชัดเจนนะ แล้วผมก็ประหลาดใจอย่างที่บอกไปแหละว่ามันก็เป็นดิจิมอนแค่กลายพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับเปรียบเทียบเหมือนกับพวกนูเมมอนซูกามอนอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ากลไกร่างกายของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละร่างของอัลโกมอนมันจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก่อนอื่นก็ต้องเป็นตัวอัลโกมอนที่เป็นร่างทารกหนึ่งนะครับอัลโกมอนทารกหนึ่งเป็นดิจิมอนร่างทารกหนึ่งรูปแบบกลายพันธุ์มันเป็นดิจิมอนที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากบั๊กที่เกิดขึ้นที่อัลกอริทึมของโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ครับผม อัลกอริทึมทุกคนน่าจะคุ้นๆกันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Facebook เล่น YouTube นะครับผมคืออัลกอริทึมมันเหมือนกับเป็นระบบการจัดเรียงข้อมูลนะครับเวลาที่เราทำคลิปอย่างเงี้ยเราก็ต้องสงสัยแล้วว่าเฮ้ยคลิปเราเนี่ยอัลกอริทึมของ YouTube มันนำไปเสนอให้เป็นแบบคลิปสำหรับคุณคลิปแนะนำหรือเปล่านะครับหรือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอัลกอริทึมของ YouTube มันก็จะมีการจัดระบบระเบียบข้อมูลนู่นนี่นั่นเนี่ยมาเป็นคลิปเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการเล่นหุ้นการเก็บเงินอะไรพวกนี้นะครับนั่นคืออัลกอริทึมครับผมซึ่งอัลกอริทึมเหล่านี้ที่มันทำงานในระบบคอมพิวเตอร์ระบบ system นะครับเวลาที่มันเกิด bug ขึ้นปุ๊บมันจะให้กำเนิดดิจิมอนที่มีชื่อว่าอัลโกมอนตัวนี้นะครับคืออัลโกมอนตัวนี้เป็นร่างทารกหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็ว่าน่ารักดีนะครับมันใช้คำว่าอัลโกมอนเลเวล1ครับผมก็บ่งบอกได้ชัดเจนแหละว่ามันจะมีร่างพัฒนาที่เติบโตขึ้นไปเนี่ยเป็นชื่อเดิมนะครับอาจจะเป็นเลเวล2 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะซึ่งอัลกอริทึมที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับเวลามันเกิด bug ทีนึงนะครับมันไม่ได้ให้กำเนิดอัลโกมอนมาแค่ตัวเดียวนะครับมันให้กำเนิดตัวอัลโกมอนขึ้นมาด้วยจำนวนมหาศาลมากเลยครับผมแล้วตัวอัลโกมอนที่เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เวลาเห็นข้อมูลอะไรเยอะๆเห็นระบบการจัดเรียงข้อมูลที่อัลกอริทึมทำปุ๊บมันก็ชอบเข้าไปอยู่ใกล้ๆนะครับพอเข้าไปอยู่ใกล้ๆปุ๊บบางครั้งก็ก่อให้เกิดความเสียหายของข้อมูลได้เหมือนกันครับตัวของมันตัวเดียวทำอะไรไม่ค่อยได้นะแต่ว่าระบบข้อมูลที่จะเสียหายจากตัวอัลโกมอนได้ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่มันมารวมตัวกันเป็นฝูงครับผมซึ่งในของอนิเมะเราก็จะได้เห็นว่าเวลามันอยู่กันเป็นฝูงนี่ก็น่าขนลุกเหมือนกันนะครับคือดูอย่างภาพที่ผมเอามาจาก Digimon.net ครับผมอันนี้ก็คือภาพประกอบของดิจิมอนตัวนั้นเลยนะครับมันยังมี2ตัวให้เห็นว่าแบบเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเดียวนะปกติมันทำอะไรมันก็ทำเป็นฝูงนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูร่างต่อมาของมันครับผมร่างนี้คืออัลโกมอนถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็เลเวล2นั่นแหละนะแต่ถ้าเป็นชื่อของภาษาญี่ปุ่นก็ง่ายๆครับผมร่างทารก2นั่นเองครับอัลโกมอนตัวนี้เป็นร่างทารก2รูปแบบกลายพันธุ์เช่นกันนะครับผมคือไอตัวอัลโกมอนตัวเมื่อกี้ครับมันมีการเติบโตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นร่างนี้ครับผมซึ่งงานอดิเรกก็ยังเหมือนเดิมนะครับชอบไปแซะข้อมูลเห็นอัลกอริทึมทำงานแล้วก็เข้าไปอยู่ใกล้ๆเห็นระบบ system อะไรมีการเคลื่อนไหวมันก็เข้าไปใกล้ครับผมแต่ว่าไอของตัวที่เป็นเลเวล1เมื่อกี้ครับมันเข้าไปอยู่ใกล้ๆแล้วมันไปสัมผัสข้อมูลข้อมูลเกิดความเสียหายใช่ไหมแต่ทุกคนลองดูไอ้ตัวนี้ครับผมอัลโกมอนที่เป็นร่างทารก2มันจะมีปากอยู่ที่ใต้ท้องของมันครับคือไอ้ตัวเนี้ยมันมีพัฒนาการคือมันกินข้อมูลด้วยมีปากก็เอาไว้กัดใช่ไหมกัดกินข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถใช้ในการต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยครับแล้วก็ท่าไม้ตายของมันก็คือจะเป็นฟองกรดนั่นเองนะครับหรือบอกไปของเมื่อกี้ตัวเลเวล1ก็มีท่าไม้ตายฟองกรดเหมือนกันนะครับคือพ่นฟองเป็นกรดเพราะว่าไอ้พวกฟองเนี่ยเป็นลักษณะการโจมตีของพวกดิจิมอนทารกอยู่แล้วนะตัวของอัลโกมอนตัวนี้ก็ถือว่ามีพิษสงเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็แล้วกันตรงที่ปากของมันนั่นเองนะแต่ว่าดูแล้วมันขนลุกจริงๆนะตัวต่อไปจะเป็นอัลโกมอนที่เป็นร่างเจริญวัยแล้วนะครับอัลโกมอนตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบกลายพันธุ์ประเภทไวรัสนะครับมีประเภทเข้ามาเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดิจิมอนแปลกๆใช่ไหมอย่างเดียโบโลมอนอย่างเงี้ยอย่างอาคาดิมอนมันก็ส่วนใหญ่นะถ้ารูปแบบของมันไม่ระบุชัดเจนประเภทก็จะมักไม่ระบุชัดเจนไปด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกนะพออัลโกมอนมันเป็นดิจิมอนกลายพันธุ์ปุ๊บมันก็ต้องมีประเภทของมันเป็นเรื่องเป็นราวครับก็ชัดเจนนะครับเป็นประเภทไวรัสแสดงว่า มันก็ไม่น่าจะใช่คนดีสักเท่าไหร่นะครับผมร่างเจริญวัยเนี่ยก็เป็นร่างเติบโตของอัลโกมอนตัวเมื่อกี้นะครับพอมันเติบโตตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีส่วนงอกที่เป็นเถาออกมานะครับ3จุดด้วยกันก็คือส่วนแขนแล้วก็ส่วนตรงจะเรียกว่าขาก็ได้นะมีความคล้ายปลาหมึกอยู่เช่นกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นกลไกการอยู่ร่วมกันที่น่าสนใจมากเลยคืออัลโกมอนตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมบอกว่ามันมีปากของมันเอาไว้กินข้อมูลแล้วทีนี้เนี่ยพอมีอัลโกมอนร่างทารก2พัฒนาเติบโตกลายเป็นในตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยร่างเจริญวัยหน้าที่ของมันหลักๆเลยนะครับคือการปกป้องพวกอัลโกมอนที่เป็นร่างทารกครับผมคือไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับข้อมูลเยอะขนาดนั้นแล้วครับไอ้พวกเรื่องกัดกินข้อมูลอะไรพวกนี้ให้เป็นสัญชาตญาณของร่างทารกนะครับผมร่างเจริญวัยมีไว้เพื่อปกป้องอัลโกมอนเหล่านั้นครับถ้าเกิดว่ามีดิจิมอนตัวไหนหลุดเข้ามาในพื้นที่แล้วก็จะเข้ามาเล่นงานดิจิมอนที่เป็นแบบร่างทารกของพวกอัลโกมอนอย่างเงี้ยตัวของร่างเจริญวัยก็ต้องคอยปกป้องเอาไว้ซึ่งท่าไม้ตายของตัวอัลโกมอนร่างเจริญวัยตัวนี้นะครับมีอยู่2อย่างด้วยกันครับอย่างแรกทุกคนเห็นเถาที่อยู่ตรงแขนมันใช่ไหมครับมันม้วนเป็นลูกกลมๆอย่างนี้เนาะแล้วก็มีหนามด้วยนะครับสามารถฟาดใส่ศัตรูได้ด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Brute Knuckle ครับผมนี่ก็คือฟาดแล้วเจ็บแน่นอนนะครับแล้วก็มันจะมีกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งว่ากันว่ากระแสไฟฟ้าเนี้ยเป็นกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากการที่ตัวอัลโกมอนร่างทารก2นั้นมีการดูดกลืนข้อมูลมาแล้วข้อมูลก็กลายเป็นพลังงานให้มันสามารถโจมตีด้วยพลังไฟฟ้าได้ในร่างนี้นะครับผมและอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับมันสามารถใช้เถาที่อยู่ตรงส่วนขาของมันเนี่ยในการบีบรัดศัตรูได้นะครับซึ่งนอกจากขาแล้วมันก็ยังสามารถคลายตรงแขนเนี่ยพุ่งเข้าไปรัดศัตรูให้เจ็บปวดอึดอัดทรมานได้เช่นกันนะครับตัวต่อไปเป็นอัลโกมอนร่างโตเต็มวัยครับผมอัลโกมอนร่างโตเต็มวัยเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบกลายพันธุ์ประเภทไวรัสนะครับผมซึ่งไอตัวนี้เราก็จะได้เห็นว่าเถาของมันไปรวมอยู่ที่ส่วนใต้ไปรวมอยู่ที่ท่อนล่างหมดแล้วนะครับโอ้โหเถาแบบน่าขนลุกมากคือไอตัวเนี้ยก็ชัดๆนะครับผมเกิดจากการพัฒนาร่างก็คือการเติบโตของอัลโกมอนที่เป็นร่างเจริญวัยตัวเมื่อกี้แหละครับแต่ผมบอกไว้แล้วใช่ไหมว่าไอตัวร่างเจริญวัยเมื่อกี้มันไม่ได้มีงานอดิเรกเป็นการกินข้อมูลขนาดนั้นแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตการกลายร่างไปในตัวเนี้ยมันเกิดจากการที่มีการผิดปกติอะไรบางอย่างของร่างกายของร่างเจริญวัยซึ่งเกิดขึ้นในบางตัวเท่านั้นนะครับในความหมายคือว่าพวกร่างเจริญวัยบางตัวมันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาครับผมเติบโตขึ้นมานะกินข้อมูลจากร่างทารก2แล้วกลายเป็นร่างเจริญวัยแล้วก็อยู่กับร่างเจริญวัยอย่างนั้นไปเลยแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่กลายพันธุ์สมชื่อเลยนะครับมีกลไกบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายกลายเป็นร่างโตเต็มวัยตัวนี้ซึ่งพลังของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับรูปร่างของมันก็คือจะเปลี่ยนไปอย่างที่เห็นนะคือมีเถาออกมาเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือมีแขนเพิ่มเข้ามาด้วยครับซึ่งแขนนี้เป็นแขนจักรกลใช้ในงาน engineer ต่างๆได้ซึ่งตัวของอัลโกมอนพอมันมีแขนนี้ปุ๊บผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับน่าจะเอาไปใช้จับศัตรูนู่นนี่นั่นก็อาจจะได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าข้อมูลเขียนไว้ว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าไม่ได้เอาไปใช้ในทางการวิศวะทางการ engineer อะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็เอาไว้จับศัตรูขว้างไปขว้างมาจับยกศัตรูจับยกของอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ท่าไม้ตายของตัวอัลโกมอนร่างตัวเต็มวัยตัวนี้มีอยู่ 2 ท่า ซึ่งท่าการใช้เถาในการรัดศัตรูนะครับผมท่าที่มีชื่อว่า Imprisonment เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมครับผมส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือ Bolt Line นะครับผมท่าไม้ตาย Bolt Line ของตัวอัลโกมอนร่างนี้ คือเมื่อมันใช้เถาในร่างกายของมันจับตัวศัตรูไว้แล้วมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าอย่างรุนแรงเข้าไปในร่างกายของศัตรูครับซึ่งถ้าเป็นดิจิมอนร่างตัวเต็มวัยด้วยกันอย่างเงี้ยอาจจะแค่ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ถ้าเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยมีสิทธิ์ได้รับอันตรายถึงชีวิตได้เช่นกันนะครับต่อไปก็จะเป็นอัลโกมอนร่างสมบูรณ์กันแล้วนะครับผมดิจิมอนตัวนี้ก็เป็นร่างสมบูรณ์รูปแบบกลายพันธุ์ประเภทไวรัสนะครับซึ่งอัลโกมอนร่างสมบูรณ์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นดิจิมอนที่ดูเท่ดีนะผมว่าเขาเนี่ยมีการยืนสองขาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับแล้วก็เถานู่นเถานี่ของมันก็อยู่บริเวณรอบตัวของมันนะครับไม่ดูขยิกขยือเหมือนกับร่างเมื่อกี้นะตัวของอัลโกมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์นะครับข้อมูลจะเขียนไว้เหมือนกับตัวทารกหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นดิจิมอนที่เกิดขึ้นมาจากการที่มีบั๊กเข้าไปกัดกินอัลกอริทึมนะครับแต่ว่าอัลกอริทึมที่ทำงานด้วยระบบความเร็วสูงเท่านั้นเนี่ยที่จะให้กำเนิดเป็นตัวอัลโกมอนตัวนี้ได้นะครับเท่ากับว่าอัลโกมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์ตัวนี้เกิดขึ้นได้จากการที่อัลโกมอนตัวที่เป็นร่างตัวเต็มวัยเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาร่างบางอย่างแล้วก็กลายเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลตั้งต้นจริงๆแล้วเนี่ยการที่มีบั๊กเกิดขึ้นกับระบบอัลกอริทึมที่เป็นโปรแกรมความเร็วสูงอย่างเงี้ยมันก็จะให้กำเนิดเป็นร่างนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอการพัฒนาร่างนะซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเถาของมันมีจำนวนน้อยลงนะครับแต่ว่ามีพละกำลังในการบีบรัดที่สูงมากๆนะครับว่ากันว่าถ้าพุ่งเข้าไปรัดศัตรูได้เนี่ยก็สามารถบีบรัดศัตรูให้ร่างกายได้รับความเสียหายอย่างหนักได้ด้วยเช่นกันครับซึ่งการจับกุมศัตรูด้วยเถาตามร่างกายของตัวอัลโกมอนตัวนี้นะครับก็เป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Imprisonment เหมือนเดิมครับแต่ทีนี้ท่าไม้ตายที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีถึง2ท่าเลยก็คือใช้ส่วนที่เป็นแขนขาที่มีตาของมันเนี่ยแหละครับในการยิงทำลายล้างใส่ศัตรูด้วยท่าลำแสงที่มีชื่อว่า Elimination Line ครับผมซึ่ง Elimination Line เป็นท่าไม้ตายที่ยิงลำแสงที่มีอำนาจทำลายล้างสูงนะครับว่ากันว่าสามารถลบข้อมูลของศัตรูได้ด้วยส่วนท่าไม้ตายที่3ของมันนะครับคือมันจะใช้พลังของร่างกายมันในการบีบตัวเองให้มีขนาดเล็กลงและกลายเป็นปรสิตไปเกาะติดแล้วก็ดูดกลืนพลังงานของศัตรูได้ครับฟังอย่างนี้แล้วก็ขนลุกดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะอัลโกมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนกลายพันธุ์นะครับมันก็จะดูเป็นไม่ค่อยมีความเป็น creature เป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตสักเท่าไหร่นะครับมันก็จะดูมีความประหลาดอยู่ในตัวของมันแล้วก็การที่มันมีปรสิตแล้วก็ไปเกาะติดกับพวกแบบนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับตัวต่อไปนะครับอัลโกมอนร่างสุดยอดกันแล้วครับผมอัลโกมอนร่างสุดยอดก็เป็นร่างสุดยอดนั่นแหละนะแล้วก็เป็นดิจิมอนรูปแบบกลายพันธุ์ประเภทไวรัสนะครับซึ่งตัวนี้ชัดเจนว่าเกิดจากการเปลี่ยนร่างขั้นสุดยอดของตัวอัลโกมอนตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับซึ่งถ้าดูจากภาพของ Digimon.net อย่างนี้ก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะนึกภาพออกไหมว่าตัวของมันจะใหญ่มหาศาลมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าข้อมูลบอกชัดเจนครับว่ามันเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่มีขนาดโคตรใหญ่เลยครับผมแล้วก็ ร่างกายของมันเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับมนุษย์นะครับคือมีแขนแล้วก็มีขาเป็นเรื่องเป็นราวพร้อมกับเช่นเดิมครับผมมีเถาอยู่ตามตัวของมันแล้วก็เถาที่น่าขนลุกอีกแล้วนะสำหรับตัวนี้คราวนี้นะครับผมมันจะมีความสามารถในการใช้ร่างกายต่อสู้และต่อสู้ได้อย่างมีศิลปะมีความพลิ้วในการเคลื่อนไหวมากเลยนะครับแม้ว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ตามท่าไม้ตายของมันก็มีอยู่ทั้งหมด3ท่านะครับผมท่าแรกเลยคือใช้ส่วนปากนะครับยิงลำแสงจำนวนมหาศาลโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Terabyte Disaster ครับผมแล้วก็ส่วนแขนส่วนขาของมันนะครับก็สามารถยิงลำแสงทำลายล้างที่มีอานุภาพในการบิดเบี้ยวมิติได้ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Distortion Line ครับและท่าไม้ตายที่3ของมันนะครับเป็นท่าไม้ตายที่ใช้ร่างกายพุ่งเข้าโจมตีโดยตรงนะครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้มีชื่อว่า Brute Force ครับผมเนื่องจากขนาดตัวที่ใหญ่ของมันนะแล้วก็ร่างกายที่มีความแข็งแรงสูงอย่างนี้เรียกว่าถ้าศัตรูโดนเข้าไปก็จะได้รับความเสียหายอย่างหนักนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอัลโกม่อนทั้ง6ร่างนะครับผมดูข้อมูลของมันแล้วก็ดู basic ดีนะก็อธิบายความน่ากลัวของมันได้ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะนึกภาพออกกันขนาดไหนนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับตั้งแต่ร่างทารกมาจนถึงร่างสุดยอดมันก็เก่งขึ้นในแบบของมันนั่นแหละนะแต่ว่าเซอร์ไพรส์ข้อมูลตรงที่ว่ามันมีการตัดขาดข้อมูลตรงที่ว่าร่างโตเต็มวัยเนี่ยจะกลายเป็นร่างสมบูรณ์นะครับไม่มีข้อมูลระบุชัดเจนแค่บอกว่าร่างสมบูรณ์เนี่ยมันมาจากการที่เกิด bug ในระบบอัลกอริทึมแต่ต้องเป็นอัลกอริทึมที่มีการทำงานด้วยระบบความเร็วสูงอะไรเงี้ยนะครับก็งงๆเหมือนกันนะแทนที่จะแบบมีเรื่องราวการพัฒนาร่างแบบให้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นน่าจะดีกว่าเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าได้รู้จักกับอัลโกม่อนทั้ง6ตัวอย่างชัดเจนแล้วนะครับก็เดี๋ยวว่าจะกลับไปดูดิจิมอนภาค reboot สักหน่อยดีไหมนี่นะครับผมพออ่านข้อมูลเสร็จแล้วมีข้อมูลบางอย่างที่ไม่ได้ปรากฏในอนิเมะแล้วก็ในอนิเมะก็ไม่ได้มาปรากฏในของไอข้อมูลของ Digimon.net ขนาดนั้นนะท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเจ้าอัลโกม่อนเหล่านี้นะครับผมหรือมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ